สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะตำแหน่งปีก แอล เอ็ม กับ อาร์ เอ็ม นะครับ ที่เหมาะสำหรับเมตาปัจจุบันนะครับ แล้วก็คุ้มราคา ผมก็เช็คราคาให้ทุกตัวแล้วนะที่ผมแนะนำแล้วก็ ผมว่าเป็นตัวที่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะสำหรับงบประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ โอเค เราไปดูปีกซ้าย แอล เอ็ม ก่อนครับ ปีกซ้าย แอล เอ็ม ก็ถ้าตัวท็อปที่ไม่ต้องบวกหรือว่าบวกบวกแค่หนึ่งก็เทพนะครับ ก็จะมีแถวก็จะมีปีแรสชิโนล่าผมว่า สาม ตัวนี้คือตัวท็อปสุดละนี่ครับ สาม ตัวนี้นะ แต่เนตเบดจะพิ้วสุด แต่ชิโนล่าจะได้ไวแล้วก็ถนัดสองเท้านะครับ เหมือนเนตเบดนะครับ คือปีแรกก็จะเป็นสายพิ้วตัดแล้วก็ปั่นนะครับ ตัวนี้ก็ สาม ตัวนี้ผมว่าท็อปที่สุดละนี่ครับลองลงมาก็ ก็จะมีลิเวอรี่ปีแรสแซงมัสซิแมงนะครับ แต่ให้ผมเลือกซื้อนะครับ ผมว่าเน็ตเบดเป็นตัวที่น่าสนใจสุดละ แล้วก็เป็นชิโนล่านะครับสองตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆครับ แต่ปีแรกก็เก่งนะปีแรกเก่งอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ โอเค ส่วนงบ สอง ล้านที่เอา ที่ไม่ต้องบวกแล้วก็จะมี ผมแนะนำเป็นแซงมัสซิแมงกับแม็กมานามาสองตัวนี้นะที่ไม่ต้องบวกนะครับนี่ครับ ส่วนโกมองก็ต้องบวกหน่อยนะ ผมว่าหลอดพลังมันค่อนข้างน้อยมันเล่นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเต็มเกม ก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ส่วนถ้าเกิดพวกใครจะซื้อพวกตัวละล้านพวกเนี้ย ผมแนะนำเป็นเคียซ่า อ่า ตัวนี้ครับเคียซ่า บวกสองนะ ผมว่ามันจะ โอ วี อาร์ ประมาณ แปดสิบหก นะ นี่คือครบเครื่องครับวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนครับ พลังแล้วก็พลังงานก็เกือบ ห้า หลอดนะ เกือบ ห้า ดาวนะครับ สี่จุดห้า นะครับ วิ่งได้ทั้งเกมนะคือค่อนข้างที่จะคุ้มนะเคียซ่าตัวนี้นะครับ โอเค ส่วนใครที่จะเน้นเกมรับหน่อยผมก็ก็จะเป็นการัตโก้แต่ต้องบวกครับตัวนี้ก็คือต้องบวกสักนี่ครับบวกสามนะครับล้านหกนะครับผมว่าดูดีเลยครับตัวนี้นะครับลาตโก้นะครับ ส่วนงบหนึ่งแสนก็ที่ที่ดูดีมากๆก็จะมี แบมบ้าอาเดยามี่เนี่ยสองตัวนี้นะอาเดแบมบ้ากับอาเดยามี่นะครับแล้วก็แซงแม็กซิแมนก็เอาไปเล่น แอล ดับเบิลยู ได้นะครับแต่แซงแม็กซิแมนก็ถ้ามีงบหน่อยผมว่าเล่นสักเม็ดแดงพอครับเนี่ยเม็ดแดงหรือเม็ดม่วงนะสองสอง สองราคานี้เลยคือ น่าจะครบเครื่องที่สุดละ โอเคส่วน แบมบ้าตัวนี้ก็มีขายเรื่อยๆผมว่า เม็ดแดงครับเก็บเงินนิดนึงสักหนึ่งล้านได้เม็ดแดงแบมบ้านี่คือแล้วเราก็แบบอัพนี่ครับ มาอัพ มาอัพพวกการพลังเพิ่มได้ด้วยนะนี่ผมแนะนำแบมบ้าก็ อัพการเลี้ยงบอลนะครับอันนี้สามเลยครับแล้วก็มาอัพตรงนี้อีกหนึ่งนี่ครับครบเครื่องเลยครับแบมบ้านะครับวิ่งไวด้วยครับพลังแฝงเยอะด้วยนะ โอเคแล้ว ส่วนมิโตมะตัวนี้ก็ ต้องเม็ดแดงเท่านั้นครับเม็ดแดงหรือเม็ดเม็ดม่วงนะนี่ครับมิโตมะนะใครจะเล่นนะครับ งบถูกๆนะครับ โอเคส่วนงบ ห้าหมื่นที่เอาไปตีเม็ดส้ม ต้องเม็ดส้มเท่านั้นนะครับก็ผมแนะนำมีโจต้าตัวหนึ่งนะครับนี่คือค่าพลังดีแต่พลังงานอาจจะหมดไวนิดนึงนะครับ เม็ดส้มนะครับเป็นโจต้าตัวนี้นะ แล้วก็จะมีแรมซี่ตัวนี้ครับตัวหนึ่งนะครับที่สามารถไปตีเม็ดส้มนะครับ เอ่อแล้วก็มีบังดอนะครับบังดอตัวนี้คือดูดีนะนี่นี่นี่ตัวนี้ก็เป็น บังดอนะครับ นี่ครับตัวนี้คือดูดีเลยเท้าสองข้างถนัดเท้าสองข้างด้วยครับแล้วก็พลังแฝงสวยมากๆครับพลังพลังอะไรเนี่ยดีมากครับนี่ครับ แนะนำเป็นบังดอเลยครับตัวนี้นะ เป็นตัวเพชรในตมเลยครับโอเคครับ แล้วก็จะมีแบมบ้าสามหมื่นสำหรับคนงบน้อยนี่ครับสามหมื่น ถ้าตีเม็ดส้มก็ห้าแสนเนี่ยหรือเราจะซื้อมาตีเองก็ได้ครับเนี่ยซื้อมาตีเองก็ได้ครับโอเค โอเคแล้วก็ ก็จะมีเกครับตัวละสามหมื่นตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็วิ่งไวครับนี่ครับเป็นเกนะนี่ของเอเวอร์ตันนะครับตัวนี้ก็วิ่งไวเหมือนกันครับตีแนะนำให้เป็นเม็ดส้มครับเม็ดส้มเลยครับแล้วเราก็มาอัพพลังเพิ่มนะ นี่พลังเพิ่มผมแนะนำเป็น เป็นอัพตัวนี้นะนี่ครับพวกการเลี้ยงบอลแล้วก็มาอัพตัวนี้ครับ มันจะได้เรื่องของการยืนตำแหน่งการส่งบอลควบคุมอะไรปกตินะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายก็เป็นโฟเดนของของอาวูฟนะครับตัวนี้คือ ถ้าดูไส้ในจริงไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดเข้าไปดูอย่างเงี้ย คือโคตรผิวครับตัวนี้คือมี speed ต้นแล้วก็ผิวมากๆครับเป็นตัวแบบสร้างสรรค์นะแบบไว้วิ่งไว้วิ่งเฉยครับไว้วิ่งส่งบอลอะไรเงี้ยผมว่าเหมาะกับไว้วิ่งส่งบอลนะครับนี่ครับเป็นโฟเดนตัวนี้นะ โอเคก็หมดละ ที่ผมดูดูมานอกนั้นก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่แล้วครับมันก็จะมีเคนเนดีตัวเดียวนี่ครับแล้วนอกนั้นก็ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วครับโอเคแล้วไปดูตำแหน่ง อาร์ เอ็ม กันต่อครับ อาร์ เอ็ม ก็มันจะมีตัวท็อปแค่ สามตัวผมให้ตัวท็อปแค่สามตัวนะผมว่าไอ้นี่ไปเล่นหน้าดีกว่าแต่ไปเล่นหน้าก็ไม่ค่อย work อยู่ดีครับเพราะว่าเท้าซ้ายมันบอดมากๆครับ มันต้องจ่อจริงๆอะแต่มันวิ่งเร็วมากๆนะนี่ครับวิลเลียมนะครับอินากี้วิลเลียมนะครับมันคือเท้าซ้ายคือเท้าซ้ายมันเป็นสองด้วย ถ้ามาเล่นผมว่าต้องปีกซ้ายนะปีกซ้ายแล้วก็หักปั่นนะเอามาเล่นปีกซ้ายแล้วก็หักปั่นแล้วก็เราก็อัพค่าพลังพวกที่มันสามารถเล่นตำแหน่งเนี่ยมันจะเป็น เอส ที ด้วย นี่ครับ ผมว่าต้องไปเล่นปีกพวก แอล ดับเบิลยู นี่ได้อยู่เล่นหน้าก็พอได้อยู่นะผมว่าเล่นหน้าก็พอได้แต่เท้าซ้ายมันค่อนข้างบอดเราต้องทำใจนะถ้าเกิดมันได้ยิงเท้าซ้ายผมว่า โอกาสวางผลค่อนข้างที่จะไม่สูงมากครับนี่ครับ ผมก็แนะนำเป็นเดียบี้มาเลสแล้วก็ กิรูรี่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตำนานตัวใหม่นะครับตัวตัวค่อนข้างที่รูปร่างค่อนข้างจะเล็ก ได้เรื่องของ speed นะ เป็นตัวกระจิเป็น speed วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันวิ่งไวอยู่นะแต่มันต้องบวกครับตัวนี้คือต้องบวกแต่ถ้าเกิดความคุ้มค่าจริงๆผมว่า ไปมองไปที่ อ่าเดียบี้ตัวนี้ครับ เดียบี้ตัวนี้เม็ดแดงเอ้ยเม็ดเล่นแค่เม็ดนี้ก็พอครับเนี่ยหรือว่าเราจะซื้อมาแค่สามตัวแล้วเราก็บวกให้มันขึ้นเม็ดนี้นี่สามนะตัวนี้คือคุ้มเลยนะ หรือว่าเป็นบวก บวกสองก็ได้นะผมว่าบวกสองก็ผ่านครับนี่ครับแล้วก็เป็นซานี่นะซานี่ตัวหนึ่งครับนี่ครับเป็นหักปั่นนะเป็นสายใครเล่นแบบหักปั่นว่าเล่นซานี่เนี่ยนี่ครับสักเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงนะผมว่าซานี่คือผ่านเลยแล้วก็มากอสยอรันเต้นะตัวนี้ก็ไปเล่นกลางได้ครับ เป็นกองกลางสายตัวรับนะสายตัวรับหน่อยครับเล่นเกมรับได้สบาย แล้วก็จะมีกานาบี้กานาบี้ก็ไปเล่นปีกซ้ายได้ครับแต่ต้องถ้ากานาบี้ก็ต้องต้องเม็ด ม่วงขึ้นไปผมว่าเม็ดม่วงเม็ดแดงถือว่าดูดีเลยนะครับกานาบี้ตัวนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวทีเด็ดตัวนี้ครับเป็นตัวเพชรในตมเหมือนกันครับเป็น น้องชาย วิลเลียมนะกับอินากี้นะเมื่อกี้มันพี่มันชื่ออินากี้นะส่วนน้องชายก็จะเป็นนิโก้นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวทีเด็ดเหมือนกัน ผมว่าต้องเม็ดม่วงขึ้นไปนะนี่คือดูดีเลยครับ วิ่งไวแน่นอนครับตัวนี้ถนัดสองเท้าด้วยคือแจ่มมากๆครับแจ่มมากๆครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เป็นผมอ่านดูดี้อะไรเนี่ย ดูเกบากิโก้อะไรสักอย่างนะผมอ่านผิดก็ขออภัยครับผมน่าจะอ่านผิดแต่ผมเรียกมันดูดี้แล้วกันชื่อจริงไม่เรียกนามสกุลมันละนี่ครับตัวนี้ก็ พอเล่นได้แต่ก็ไม่ค่อยสวยนะผมว่าไปเล่นนี่เมอร์ลินดีกว่ามาเมอร์ลินของดอร์ทมุนด์เนี่ยตัวนี้ดีกว่าครับนี่ไปเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดแนะนำให้เป็นเม็ดแดงครับล้านหนึ่งนะ นี่เม็ดแดงความเร็วเนี่ยได้เลยครับ ความลงความเร็ว สวยเลยครับนี่ครับ โอเคตัวต่อไปก็เป็นโดคูสายกระชากริมเส้นเปิดมง เพราะว่าเท้าซ้ายมันบอดครับนี่ครับเท้าซ้ายนี่ปั่นไม่ไม่ค่อยดีการพลังการยิงก็ไม่ถึงกลางๆนะประมาณหกสิบแปดพลังการยิงมันเป็นสายวิ่งนะเป็นสายวิ่งนะครับสายแบบสร้างสรรค์นะสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนนะผมว่าโดกูก็เทเอามาบวกนี่ครับเม็ดแดงครับล้านหนึ่งนี่ครับหรือซื้อมาบวกเองก็ได้ครับแสนหกนี่ครับวิ่งไวมากๆครับ โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ครับตัวของ ยู เค นะตัวนี้ครับนี่ครับตัวนี้ก็ต้องบวกเหมือนกันครับค่าพลังคือโดดเด่นในเรื่องของฟีดเรื่องของการวิ่งแล้วก็การเลี้ยงบอลนะการยิงก็ถือว่าดีเยี่ยมครับตัวนี้ ตัวละแสนนึงครับผมแนะนำก็ บวกเม็ดแดงนะเล่นเม็ดแดงนี่คือสบาย เอามาอัพพวกเรื่องของการยิงให้มันยิงคมหน่อยครับนี่ก็จะมีเรื่องของการยิง อันนี้ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้ก็ต้องอัพการเลี้ยงบอลไว้ก่อนครับ การเลี้ยงบอลนี่ครับการเลี้ยงบอลโอเคครับเล่นกองกลางตัวรุกก็ได้นะนี่ครับนี่ครับโอเคปีก ยู เค นะตัวต่อไปก็เป็นตัวที่วิ่งไวเหมือนกันครับ เป็นซาอารมณ์เดียวกับอินากิเลยครับ ตัวนี้ก็คือไวมากๆนี่แต่เท้าซ้ายเป็นสองเหมือนอินากิเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันอินากิก็ไวครับตัวนี้แต่ซาไวกว่าครับนี่ครับ ดูค่าพลังในโคตรสวยครับ เลี้ยงเร็วตัวสูงด้วย ตัวสูงแต่เท้าซ้ายอย่างเดียวนะครับ ติดแค่เท้าซ้ายนอกนั้นคือดีหมดเลย นี่ครับ เอามาหักปั่นอย่างเดียวครับ ผมว่าแนะนำให้มาเล่นฝั่งซ้ายนะ ให้ซื้อสักเม็ดแดงครับ เม็ดแดงนะ นี่ครับ ซื้อเม็ดแดงนะครับ แนะนำให้ตีถึงเม็ดแดงเท่านั้นนะ มันจะได้เพิ่มพลัง แล้วก็ไม่ลด โอ วี อาร์ มากนะครับ โอเคครับ ว่าเล่นฝั่งซ้ายคือสวยละ ฝั่งซ้าย แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเมาคอมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้เป็นเม็ดแดงนะ แนะนำให้เป็นเม็ดแดงไปเลยครับ นี่ครับเมาคอมตัวนี้นะครับ อยู่ลีกซาอุนะ ตัวนี้คือหักปั่นวิ่งไวยิงดี มีพลังแฝงสวยด้วย เลี้ยงเลี้ยงเร็วสมดุลดีมาก รูปร่างโคตรข้างที่จะโอเคเลย เมาคอมนะครับ โอเค ตัวไหนตัวต่อไปก็เป็นเดวิดเนเลสนะครับ อันนี้ก็หักปั่นนะครับ ตัวคล้ายๆเหมือนเมาคอมนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดให้เลือกสองนี้ผมว่าไปไปจับจองเมาคอมตีขึ้นเม็ดแดงสวยกว่านะครับ ตัวต่อไปก็เป็นวิลเลียมตัวนี้นะครับ ราคาถูกขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้โอ้โหเพิ่มจริงๆก็เพิ่มเพิ่มไปตัวนี้ดีกว่าครับ มันก็ราคาใกล้เคียงนะเห็นไหมสองสี่ผมว่าซื้อตัวนี้มาตีดีกว่าเลยครับ ไปสุดๆไปเลยครับ เอาให้สุดไปเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มาตีเลย เหมือนกันครับ ต่างกันแค่เอแค่ค่าพลังนิดเดียว แต่ถ้าเกิดเพิ่มไปตัวสูงกว่านี้ก็โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็ลองลงมาอีกก็จะเป็นงบห้าหมื่นแล้วตอนนี้ ผมว่าอีโตะเม็ดส้ม ตัวนี้ผ่านครับ เล่นได้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเม็ดส้มครับ ผ่านครับ เล่นได้นะครับ นี่โดกูเนี่ยผ่านเลยเล่นได้สบาย โอเคครับ แล้วก็ไล่ลงมาก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เอ่อเป็นเจมตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือวิ่งไวเลยครับ เจมนะครับ นี่ครับ ร่างกายแข็งแกร่งวิ่งไวมากๆครับ นี่เป็นเจมตัวนี้นะ ผมแนะนำเป็นเม็ดส้มนะครับ เจม นี่ครับ วิ่งก็ไวนี่เจมนะครับ ราคาสองหมื่นนะ สองหมื่นครับ สบายชิวๆนะครับ โอเคก็หมดละ ไม่มีตัวไหนค่อนข้างที่จะไม่น่าน่าสนใจละ ก็ประมาณนี้ครับ ปีกขวากับปีกซ้ายที่ผมแนะนำไปก็มีตัวไหนที่ผมไม่ได้แนะนำก็สามารถพิมพ์แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ